สวัสดีกันด้วยนะครับผมก็ตอนนี้อยู่ในเกม Forza Horizon 5 นะครับผม วันนี้เราก็จะมาแต่งรถเจ้า Nissan Fairlady Z 400 กันนะครับผม ซึ่งคันนี้ก็เป็นตัวต่อจากเจ้า Nissan Fairlady Z370 นะครับ คันนี้ก็มากับเครื่อง VR 30 DDDT นะ เป็นเครื่อง V6 Twin Turbo 3,000 cc ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 400 แรงม้า แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 475 นิวตันเมตรนั่นเอง ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเครื่องยนต์มันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่คือเจ้าขุมพลังของ Nissan Fairlady Z400 นะ เป็นเครื่อง V6 Twin Turbo คันนี้ก็จะเป็นเครื่อง ไม่ใช่สิ คันนี้ก็ต้องเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังนะเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลัง ก็จะเป็นทรงแบบ 2 ที่นั่งเลย เป็นรถสปอร์ต 2 ที่นั่ง ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งรถกันนะ ว่าคันนี้มันจะมีชุดแต่งอะไรบ้าง จริงๆผมอ่ะก็ไปดูมาแล้วล่ะว่ามันมีชุดแต่งอะไรบ้าง มันก็ พูดตามตรงนะ มันไม่มีอะไรเลยดีกว่า เนี่ยดูดิ คือ มีแต่ wing อย่างเงี้ย แล้วก็ไม่มี ducktail ซึ่งมันก็เป็นของนิสสันใช่ไหม แต่ว่าผมว่ามี ducktail มันก็จะสวยกว่า เนี่ย มี ducktail มันก็จะสวย มันจะลงตัว ท่านี้ผมว่ามันก็จะแปลกๆไปหน่อยนะ มันต้องแบบชุด part มี skirt ข้างอะไรเงี้ย ผมว่ามันจะสวยกว่านี้ อันนี้ก็เรียบๆไปเลยนะ คือคันนี้ผมว่าดีไซน์มันมาจาก ตัวแบบสมัยก่อนนะ เป็นตัว Fairlady สมัยก่อนนะ ไอ้คันนี้ก็จะแบบมาในสไตล์ ย้อนกลับไปใน ยุคแบบของ Z ตัวก่อนๆนะ ที่ไม่ใช่พวก 350 370 นะ ซึ่งผมว่ามันสวยดีนะ มันแบบเนี่ยหน้าตาผมว่ามันเหมือนเจ้า Z อะไรอ่ะ ผมจำไม่ได้อ่ะ Nissan Fairlady Z ตัวก่อนหน้านี้ ผมว่ามันสวยมากเลยนะ ดีไซน์อะไรเงี้ย ผมว่ามันลงตัวเรียบๆเนี่ยไฟหน้าดีไซน์ต่างๆอะไรเงี้ย ผมว่ามันสวยนะ ไฟท้ายเนี่ยผมแบบโคตรชอบเลย มันแบบ สวยอะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าสเกิร์ตหน้ามีอะไรบ้าง สเกิร์ตหน้านี่ก็คือมีแค่ลิ้นแล้วก็ wing คาร์บอนเล็กๆ แล้วก็ตัวลากจูงนะ ผมว่ามัน เลอะเทอะไปหน่อยอะ งั้นผมก็เอาแบบนี้แล้วกัน มาเดี๋ยวเรามา ดูที่ยางกันต่อดีกว่า ยางเนี่ยผมก็จะใช้เป็นตัวนี้แล้วกัน semi-slick แล้วก็ ส่วนหน้ายางเนี่ยผมไปใส่นี่มา เอาเป็นหน้ากว้างแล้วกัน เอาสักหน้ากว้าง 285 แล้วก็เจ้าล้อหลังก็จะเป็น 295 หน้าแบบบึ้มๆไปเลย ส่วนความกว้างเนี่ยก็ อันนี้เดิมๆมันให้มาขอบ 19 ผมว่าจะอัพไปสักขอบ 20 แล้วกัน ผมว่ากำลังลงตัว ไอ้ขอบ 20 กำลังลงตัวเลย ส่วนล้อหน้าเนี่ย ผมว่า ถ้าหน้าเล็กหลังใหญ่ handling แต่ handling มันก็จะดีขึ้นผมว่า เอาเท่ากันไปเลยดีกว่า แล้วก็ส่วน fitment ของรถเนี่ยผมว่า ให้มันแบบ อันนี้มันจะ over ไปหน่อยนะผมว่าก็ ประมาณนี้อันนี้ดีกว่าผมว่า fitment กำลังดี พอดีพอดี ส่วนหน้าเนี่ย ส่วนหน้าก็ นิดนึงนี่ประมาณนี้เพราะว่าอันเนี้ยผมดูแล้ว camber องศามันลบไปหน่อยลบไปประมาณ-1 องศาได้ผมว่าล้อหน้านะลบประมาณ1องศาได้ นี่ล้อหน้าประมาณ 1-2 องศานะโดยประมาณผมว่า ดูจากสายตาเอานะ มาในส่วนของตัวเบรกกันบ้างเบรกเนี่ยผมดูไปแล้วว่ามันไม่สวยเลยอะของพวกของแต่งนะผมว่าไอ้นี่เป็นจานแบบว่าเป็นจานคาร์บอน อันนี้เป็นจานแบบจานปกติเจาะรูระบายความร้อนนะ มันไม่ค่อยสวยผมว่าอันนี้สวยมันสลักคำว่า Z ด้วยไอ้ผมว่ามันสวยดีนะส่วนช่วงล่างนี้ผมไปใส่ตัวเป็นแบบช่วงล่างของตัวเลสมาแล้วเป็นโหลดเตี้ยสุดๆเลย แล้วก็ตัวของกันโคลงนะครับผมก็ใส่มาแล้วเรียบร้อยทุกอย่างเลยใส่มาแล้วส่วน roll bar เนี่ยผมว่าไม่ใส่ดีกว่าผมว่ามันยังไงไม่รู้นะ ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบใส่ roll bar ด้วยมันดูแปลกๆอะแล้วก็อันนี้ผมไล่เบามาเรียบร้อยแล้ว มาในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างเครื่องยนต์นี้ผมใส่ตัวนี้มาแล้ว ผมใส่กรองอากาศไปแล้วแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวของ หัวฉีด ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก ตัวจุดระเบิดนะครับผมก็พวกแบบว่าหัวเทียนพวกอย่างนี้อันนี้ก็จะเป็นวาล์วแต่งใส่แล้ว camshaft ใส่แล้ว ส่วนเสียงท่อเนี่ย เสียงท่อเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงเดิมก่อนนะ อันนี้เป็นสปอร์ต อันนี้ก็จะเป็น race นะครับผม ก็จะ เสียงประมาณนี้ผมว่าเสียง race เนี่ยมันจะ feel ประมาณแบบ R35 เลยนะไอ R35 เนี่ยเสียงแบบ R35 เลยอ่ะ ผมว่าเพราะว่าไอเครื่องไซส์เนี้ยมันน้องๆ R35 เลยเป็น twin turbo ซะด้วย ผมก็จะใส่ race ไปเลยละกันส่วน อันนี้เป็นเสื้อสูบนะครับผมเป็นเสื้อสูบผมก็ใส่มาแล้วเรียบร้อยแล้วก็อันนี้โบร อันนี้มันจะเสียงประมาณนี้นะ สต็อกของโรงงาน อันนี้สปอร์ต อันนี้มันก็จะเร้าใจ ส่วนอันนี้หม้อน้ำใส่มาเรียบร้อย แล้วก็อันนี้เป็น oil cool ก็ใส่มาเรียบร้อย flywheel ใส่มาเรียบร้อย สิ่งที่ อันนี้ก็คือคลัตช์สิ่งที่ผมแบบ คาใจที่สุดเลยนะ คือล้อรถ ผมว่าเป็นอะไรที่แบบ มันหายากอะ่ะ ผมไม่รู้ว่าอันไหนจะใส่เข้าดี เพราะว่าล้อเดิมมันก็สวยอยู่แล้วนะ อันนี้ผมใส่เกียร์มาเรียบร้อยแล้ว เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมไม่รู้ว่าจะใส่ล้ออะไรดีเว้ย คือล้อทุกรุ่นผมว่ามันสวยหมดเลยนะ ดูดิ ล้ออย่างนี้ก็จะแบบ เขาเรียกไงอ่ะ ก็คือ แบบซิ่งซิ่งเลยนะล้อซิ่งเลยล้อซิ่งล้อซิ่ง เขาจะแบบล้อซิ่งเลย แต่ผมชอบอันนี้ว่ะ ผมว่าอันนี้แบบมันดูแบบ ไอ้นี่เลย แต่ไม่ได้ มันผิดคอนเซปต์เรา เราจะต้องแบบ ล้อ เอ้ยไม่ใช่ดิ <laughs> เราจะต้องแบบเรียบหรู ดูดี มีสไตล์ เราจะต้องแบบเรียบหรู อันนี้มันจะแบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อย แต่ผมว่าสปอร์ตแม่งก็เท่ดีนะ เฮ้ย อันนี้แม่งเท่ว่ะ W Work Emotion RSA เฮ้ย อันนี้สวยว่ะ ผมว่า เป็น W Work ด้วย ผมชอบว่ะ มันแบบ มันเท่นะ W Work แต่ล้อผมแบบ ผมตั้งใจนะ อยากให้แบบเป็นล้อญี่ปุ่นเลยอะเพราะว่าแบบ ด้วยความที่รถมันเป็นรถญี่ปุ่นอะเนาะ นิสสัน เราก็ต้องแบบ ให้มันอยู่ในความแบบ JDM อะ JDM ให้เป็นล้อญี่ปุ่นอะไรเงี้ย นี่เป็นไง โอ้โห แบบ แต่อันนี้แบบสวยนะ ผมว่ามันแบบ feel แบบล้อ Nismo แต่มันไม่ใช่ล้อ Nismo นะ แบบ feel แบบ Nismo เลย อันนี้ OZ จริงอะ OZ มันก็ ผมว่ามันไม่ค่อยลงตัว ไอ้อันนี้ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่ อันนี้เหมือนจะเป็นพวกล้อ เหมือนล้อ center lock เลยนะ ไอ้แบบที่เขาแบบว่าล็อกไว้ตรงกลางอะไรเงี้ย เราต้องใช้แบบว่าเป็นตัวขันแบบเฉพาะของมันเลยนะไอ้ เนี่ยล้อ center lock สวยนะผมว่า สวยดีสวยดี เนี่ยมันคือปัญหาเลยผมว่า ก็คือนั่งแบบนั่งหาชั่วโมงหนึ่งได้อะ เอาจริงๆนะ เดี๋ยวผมจะลองแบบนั่งไล่ดูแล้วกันนะว่า มันมีล้ออะไรที่แบบมันลงตัวบ้าง เดี๋ยวผมจะลองทุกโหมดเลย
A few moments later.
โอเคนะครับทุกคนสรุปแล้วผมว่า IW Work ตัวนี้คือแบบ สวยนะ เดี๋ยวผมจะลองเทียบอีกทีหนึ่งว่า IW Work ตัวเนี้ยมันเป็นไงนะ เดี๋ยวผมจะดู อันนี้ Emotion ทุกคนว่าไง คนว่าล้อไหนแบบเข้ากับมัน ตอนนี้ผมกำลังแบบลังเลอยู่ ถ้าเกิดแบบลองเลือกมานะว่าตัว Emotion M8R หรือว่าจะเป็นตัวEmotion ตัวนี้เดี๋ยวก่อนนะ นี่ Emotion 11R ทุกคนว่าลายหน่วยเสือลองเป็นมาดูนะ แต่ว่า ผมว่า ขอแบบซิ่งๆนิดนึงแล้วกัน ผมว่า 11R ก็ ถือว่าแบบดูดีนะ ดูดีดูดี งั้นผมขอเลือก 11R แล้วกัน โอเค โดยประมาณก็ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Z ก็คือผมเสียดายนะ ผมรู้สึกว่าของแต่งมันน้อยแบบน้อยแบบน้อยเกินอ่ะ ผมว่ามันน้อยเกินไปอ่ะ ก็ประมาณนี้นะ ค่าเสียหายรอบนี้ก็ 16,000 นะครับผม จริงๆผมมาแต่งไปก่อนหน้านี้แล้วล่ะ เพราะว่าผมแบบ มาเก็บ quest ตอนนั้นไง แล้วผมก็มาเอารถ ก็แต่งไปนิดนึง เป็นรถที่สวยนะ ผมว่า คันนี้มันเป็นรถใน quest อะรถใน quest ของซีซั่นนี้อะซีซั่น Japanese เดี๋ยวผมให้ดูรอบคันอีกรอบนึงนะครับผม นี่ ก็ประมาณนี้นะ ผมว่าสวยนะ สวยเลย ใส่ล้อนี้มาแบบหล่อๆอ่ะ หล่อๆเลยไหนลองเปิดฝาท้ายสิ อันนะ ฝาท้าย อันนี้ก็จะเป็นค้ำนะครับ ค้ำตัวรถอีกตัวหนึ่ง โอ้สวยสวยสวยผมชอบอ่ะ เป็นรถที่แบบผมชอบมันเนี่ยลองมาดูสีกันซิว่าสีอะไรดี จริงๆ สีหลักๆก็เขาขายแค่สีนี้นะ อุ้ย ล้อนี้สวยว่ะ สีอุ้ยสีน้ำเงินสวย แต่แบบผมว่าสีเหลืองอ่ะคือผมชอบเว้ยเพราะว่า ดูเบาะดีทุกคน เบาะมันเบาะเหลืองเว้ยเบาะเหลืองสวยนะ สวยจัดเลย แต่ว่าผมใส่ล้อทองมาแล้ว ก็ประมาณนี้เนาะ มันไม่รู้จะเปลี่ยนอะไรแล้วอะคันนี้ของแต่งน้อยมาก ผมรู้สึกว่าผมผิดหวังนิดนึงนะ <laughs> ป่ะเดี๋ยวเราไปซิ่งกันดีกว่าทุกคน และนี่ก็คือเจ้า Z400 นั่นเอง เนียนๆเลยนะผมว่า มาเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวลองดูว่า top speed เท่าไหร่ดีกว่า เดี๋ยวผมจะไปวิ่ง top speed แล้วกัน เกียร์5 243แล้วทุกคน เดี๋ยวลองมาดูภายในดีกว่า นี่ภายในนะครับ ภายในผมว่ามันสวยมากเลยนะ มี shift light ด้วย สวยๆเลยพี่น้อง สวยจัดอะ แล้วก็โอ้ ตรงกลางมีตัว Defi วัด boost ด้วยนะทุกคน มี Defi วัด boost ด้วย นี่ ก็จะมีวัดตัว boost ต่างๆว่า boost อัดกี่บาร์กี่บาร์แล้วบ้างแล้วก็มีวัดโวลต์ไฟด้วยนะครับ ส่วนตัวหน้าปัดตรงกลางเนี่ย อุ้ย <laughs> ขอโทษด้วยครับทุกคน ผมดูหน้าปัดเย็บไปหน่อย ช่วยกับ BM เต็มๆเลยทุกคน มาลอง top speed คันนี้ดีกว่าว่าความเร็วสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ มา
Three, two, one, go!
ออกตัวฟรีทิ้งเลยนะเนี่ย สับไปแล้วเกียร์2ปึ๊บเกียร์3ไปแล้ว เกียร์4เกียร์4นะครับตอนนี้อยู่ที่ความเร็ว230มาแล้วปึ๊บขอแซงนะจ๊ะพี่รถบรรทุก ไปแล้วจ้า ตอนนี้เกียร์5 300แล้วนะ สับเกียร์6ปึ๊บปึ๊บ หน้าปัดตอนนี้อยู่ที่213 214 216ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ หน้าปัดความเร็วกิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่352มาดูกันว่าจะไต่ไปที่เท่าไหร่ จะได้36 362แล้ว364 370ได้ไหมมาดูกัน370 370เอ้ย370แล้วทุกคน370แล้ว380ได้ไหม380 380 380 380เอาหน่อย380 380 380เร็ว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 379แล้วอุ้ย378เองลงมาแล้วตอนนี้ลงมาดู375เอานิดนึงนิดนึงลูก เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อย3 380 380เฮ้ย 380แล้วทุกคน
In 400 meters, turn sharp left.
380 แล้ว380 380 top speed อยู่ที่380นะทุกคน380แล้วตันแล้วผมว่าตันแล้วไม่น่าขึ้นกว่านี้ละเดี๋ยวเราไปดู match แบบเอาแบบ match แบบเบาๆขับชิวๆสนุกๆกันสักนิดนึงดีกว่า เอาเป็น จริงๆผมก็ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรดีนะ เอาเป็นว่า งั้นเดี๋ยวผมขับไปตรงนี้ดีกว่าผมขอแบบแมทยาวๆดีกว่าผมว่าผมไม่อยากวิ่งลูป <laughs> ไม่ค่อยชอบวิ่งลูปสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปลองซิ่งกันสักนิดนึงดีกว่าเดี๋ยวเรามาสู่ช่วงของการขับรถเล่นดีกว่านะเดี๋ยวเราจะขับไปตรงนู้นกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปแข่งกันนะครับผม ปะตัดเข้าสู่ช่วงขับรถ โอเคเราก็มาถึงกันแล้วนะครับมา
You have arrived at your destination.
เดี๋ยวเรา มา เริ่มแมตช์กันเลยดีกว่า เราก็จะใช้เจ้า Z นั่นเองนะในการแข่งครั้งนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถที่เขา recommend โอ้เขา recommend Mustang Shelby ด้วยว่ะมี E63 AMG แล้วก็มีพวกอะไรอ่ะอันนี้น่าจะเป็นแบบ ยี่ห้ออะไรวะผมก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่ามันน่าจะอยู่แบบเป็นพวกเครือเดียวกับ Dodge นะแล้วก็มี Prelude SI อุ้ยอะไรก็ไม่รู้ไม่เอาผมไม่เล่นผมจะเล่น Z ขอโทษครับผมจะเล่น Z ครับผม มาครับทุกคน เราก็จะมาเริ่มแข่งเลยละกันนะ ปาทุกคนพร้อมอย่างนั้นก็ไปกันเลยทุกคน ปึ๊บมาถึงก็ฟรีทิ้งอะไรทีเดียวนะครับผม ฟรีทิ้งแบบสุดๆนะทุกคน เดี๋ยวผมขอปรับเป็นมุมนี้แล้วกันผมแบบขอมุมนี้หน่อย <laughs> ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่เลย อุ๊ย อุ๊ย ทำไมถึงทำอย่างนี้กับผมมาทุกคนดูดิ บอทมันปัดผมมา ปัดผมที่ไม่แบบปัดผมแบบปัดผมเป๋นะแต่แบบหมายถึงว่ามันปัดรถผมอะ นั่นไงรถกูก็ลื่นอีก เป็นไงล่ะปัดผมเป๋อะเป๋เลยทีเดียวฮะ ไปทุกคน เราก็ ผมบอกเลยว่ารถมันค่อนข้างที่จะลื่นพอสมควรเลยนะเจอทางอย่างนี้เข้าไป แต่ไม่เป็นไรทุกคน ผมก็จะเล่นให้มันที่สุดนะ คือมันจะขับยากก็เถอะนะมันดูดิมันแบบมันตูดมันปัดเยอะมากเลยนะ มาแล้วผมตามฝูงนี้ได้แล้ว โอ้โหคันหน้ามันรถอะไรวะมันขับแบบโอ้ยซูปราซูปราซูปรา คันหน้ามันรถอะไรอ่ะทำไมมันเร็วจังวะ เอ้ยซูปราซูปราตามตูดแล้วว่ะซูปราตามตูดแล้ว แต่รถข้างหน้ามันรถอะไรวะมันเร็วมากเลยอะดูดิ โคตรเร็วอะ โอ้ยตามตูดผมจังเลยซูปา เออมันจะแซงแล้ว มันจะแซงเลี้ยวมันจะแซงเลี้ยว เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ววู้เรียบร้อยนั่นไง บล็อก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 เฮ้ยแซงแล้วโอ้โห ผมบอกเลยว่าผมแบบไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่หรอกนะรถขับหลังเนี่ย มันแบบ มันค่อนข้างที่จะปัดพอสมควรดูดินี่ผมดิฟเลยนะเนี่ย ทุกคนคือผมดิฟเลยนะ เมื่อกี้ เฮ้ยพอชว่ะ โหผมได้ที่3แน่ๆเลยทุกคน84แล้ว 84% แล้วทุกคน ถึงข้างหน้ายังไงข้างหน้าไม่เบรกครับนี่ไงเสียบเข้าเลนในแล้วก็เข้าไปต่อเลย ตอนนี้เบรกหน่อยเบรกหน่อยเบรกหน่อยเบรกเบรกเบรกอ้ายเบรกเบรกเบรก เฮ้ย หน้าแถเข้าไปโอ้โหคันหน้ามันเร็วเกินไปว่ะทุกคน เร็วเกิน แต่ไม่เป็นไรเราก็ได้ที่2อยู่ดีนะทุกคน ก็ถือว่าหล่อมๆกันไป แต่ผมว่ามันเป็นรถคันหนึ่งที่ถือว่าขับแรงมากอุ้ยผมลืมดูเลยว่ารถเมื่อกี้มันรถอะไรวะ โอเคครับทุกคน นี่เป็นไง เจ้า Z400 ผมว่ามันสวยมากเลยนะ มาเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดีกว่าพอดีผมน่าจะมี wheel spin อยู่ปะวะ เฮ้ยไม่มีนี่หว่า ไม่มีเลยโอ้โหผมไม่มี wheel spin เลยเหรอ ตอนแรกคิดว่ามันมีนะ เออไม่มีว่ะ โอเคครับ ก็เดี๋ยว ต้องปิดคลิปแล้วทุกคน ก็ถ้าเกิดชอบยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากให้ผมแบบแต่งรถคันไหน อยากดูรถคันไหนก็ พิมพ์เมนต์ข้างล่างบอกกันได้นะทุกคน เมนต์บอกข้างล่างกันได้เลยว่าอยากดูรถคันนี้นะครับพี่อยากดูรถคันนั้นนะครับ อยากให้แต่งคันนี้นะ โอเค เดี๋ยวผม นั่งอ่านคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวผมจะ เอารถมาแต่งให้ดูนะ ก็ จบแล้วทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายนะครับ อย่าลืมนะฝากกดติดตามด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ กดกระดิ่งด้วย โอเค บ๊ายบาย ไปละจ้า